ผมให้ดูแต่ว่านี่ฝาปิดนะเวลาใช้งานจริงต้องปิดนะอันนี้ผมให้ดูก่อนนะ ผมจะมีภาษาไทยให้ตามนี้เลยนะ ใช้งานง่ายมากใช้แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าปุ่มนี้แค่นั้นเอง นะครับมีปุ่มนี้เปิดปิด เปิดปิดไม่ต้องเขียนหรอกเนาะ
ครับครับ
เปิดไฟมันจะวิ่ง
อ่า
ถ้ามันมีเสียงเสียงตุ๊ติ๊ตัดกด reset <coughs> ตัวนี้เขาเรียกว่ากล่องหลัก ตัวนี้กล่องรองนี่ กล่องนี้กล่องแปลงไฟไฟญี่ปุ่นมาเป็นไฟไทยโอเคเนาะมีตัวเลขขึ้นหกสิบใช่ไหมครับเห็นไหม
อ่าครับ
อ่าตัวนี้ไม่ต้องยุ่ง มันทำงานเอง ต้องเทคนิคมีแค่นิดเดียวคือเปิดแล้วรอให้เครื่องมันวิ่งเต็มที่ก่อน เราถึงจะทำงานต่อผมทำให้ดูก่อนนะ นำเข้าเข้าใจไหมครับนำเข้านำเข้าคือเอาข้าวเทใส่
เข้าใส่
นะ แล้วเรามาระบายอากาศ ระบายอากาศคือเปิดลมให้มันระบาย จากนั้นเราค่อยมาอบข้าวตรงนี้ อบข้าวเสร็จมันจะต้องออโต้หมดเลยอบเสร็จมันก็จะหยุดของเขาเองเวลาจะเอาข้าวออกกดออก หรือ นี่คันโยกตัวนี้กดออกเราอาจจะออกเองก็ได้เราดึง ดึงตัวนี้ดึงตัวหลัง เนี่ยดึงตัวหลังมันจะเปิดนี่มันมีออโต้แต่ว่าเราใช้มือชัวร์ เราดึงตรงนี้ปิด นี่ปิดอ่ามันมีออโต้อยู่แต่ผมกลัวน้านะอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวไปขืนมันก็เอาทำให้เลย
อ๋อ
ผมว่าน่าจะได้ จบมีแค่นี้แหละถามไหม
เอาอีกรอบ
อีกรอบหนึ่ง นำเข้าเข้าให้หมดก่อนเข้าเสร็จปิดฝา
ฟ้า
ปิดฝาเรียบร้อยจากนั้นกดอบเลย แค่นั้นแหละครับ
ขี้ก่อนเจ๊กะกดเลยก่อน
ระบายอากาศระบายอากาศคือจะใช้ตอนที่เราจะเราจะใช้ระบายอากาศ
เออ
แต่เราไม่ใช้เราข้ามไม่อบเลย
เออ
กดอบได้เลย โอเคไหม
ข้าวใส่อบเลย
เขานี่ใส่ทีเดียวเต็มเลย
ใช่ ใส่จนตัวเลขเห็นตัวเลขไหม
เออ
เพราะว่าถ้าเขาใส่มันจะหมุนขึ้นมาคนเดียว
อ่าจะดึงใส่เสร็จข้าวจะขึ้นกระเพาะ ขึ้นไปเทใส่เทใส่
ตึกไหน ตึกไหนข้าวจะตึกไหน
เนี่ยข้าวจะเข้าไปในนี้ อะไรนะข้าวจะตึงคือ
เนาะ
ข้าวจะ
จะถึงไหนใช่ไหม
ประมาณไหนอยู่ประมาณไหน
อ๋อ เริ่มต้นต่ำสุดเท่านี้
อ๋อครับครับครับ
นี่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 ใสนะนี่กระจกนะ
ครับ
เริ่มต้นเท่านี้เริ่มต้นเราจะใส่ให้ถึงเบอร์สี่
สองสาม ถึงเบอร์สี่
ใช่เริ่มต้นน้อยสุดคือเบอร์หนึ่งก็คือประมาณสามร้อยโลสี่ร้อยโลก็ใส่ได้
อ่าครับ
ใส่เต็มตู้นี้ก็ไม่เกิน สองจุดห้า ตันอ่าโอเคไหม
ครับ
อ่าโอเค
โอ้
มาตอนนี้เขาเข้าขึ้นมันมันติดตัวไหนให้มันเอาขึ้นมาไว้
โอ้เขาใหญ่เหมือน
กดตัวไหน
เปิดเครื่อง
อ่ะนี่ไงอ้าวเมื่อกี้เพิ่งบอกไปแมม
อ๋อ
น้ำเครื่อง
ว่าผม
เพิ่ง
น้ำเครื่อง
ทุกๆนะนะ
เพิ่งรู้ตัวเดียวเพิ่งพูดตัวเดียวอ่ะกดให้ดูนะ
น้ำเครื่อง น้ำเข้าอ่า
อ๋อเปิดเปิดนี้เปิดยังเปิดแล้วนี่ไฟติดแล้วนะ นี่เห็นไหมมีไฟติด เห็นไหมสีเขียว
ครับครับ
ปึ๊บมันจะติดเอง auto มัน auto อยู่
อ่า อ่าดี
อ๋อมันจะเข้าตรง
อ่า รอนี่ฟังเสียงเครื่อง run เห็นไหม
อ่า
รอวิ่งก่อน
รอวิ่ง
รอวิ่งเต็มที่ก่อน คือวิ่งเต็มกำลังอ่ะ
อ่าครับครับ
อ่ะเต็มกำลังแล้ว อ่ะ เราก็มาเทข้าวเข้า
อ้าว
ย้ำนะ ต้องเทให้เต็มกำลังก่อนนะ ต้องเปิดเครื่องให้เต็มก่อนนะถ้าไม่เต็ม
ครับที่เดี๋ยวก่อน
อ่ะเทผมเทให้ดูก่อนนะ เทตรงนี้ เทที่เดียว เทตรงๆเทที่เดียว โอเคพอตรงๆที่เดียวช้าๆที่เดียว
จ้าจ้า เราก็บอกข้าวกัน
ข้าวจะดูดไป เดี๋ยวข้าวดูดเข้าตู้เอง
ครับลงครับลง
เทไปเลย เทที่เดียว
ใจอะไรครับเชื่อเชื่อได้ไหม
เทไปเลย เทไปเลยแต่เทที่เดียว
เชื่อที่เดียว
อ่า เทไปเลยเทที่เดียว เนี่ยเทที่เดียวเทเทตรงนี้ที่เดียว
เรา
ความหมายผมคือ ห้ามเทเยอะห้ามเทเยอะเทที่เดียว
ตัวอะไรที่มันเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรบอกเขาดูผมเป็นลูกค้าหน้างาน เทตรงนี้ที่เดียว เอออย่าเทสองลูกเออ เททีละลูกเททีละลูกมันก็จะเทเทลูกเลย อ่าใช้สายพานสายพานรถยนต์ เทตรงๆเลยเทลงดำมาเลยพี่ไม่ต้องมาเลยเทลงดำมาเลยทีเดียวมันรับได้สายพานทีเดียวเนี่ยเทอัดทีเดียวเลย นั่นแหละเทไปเลย
เดินหมดเลยเดินหมดเลย
เออ ลงไปเลย อย่างเงี้ยได้เทที่เดียวได้ แล้วก็รอ ให้มันหมดดึงให้หมด อ่าแล้วปิดฝาต้องดูให้หมดก่อนแล้วปิดฝา อย่างเงี้ยอ่ะปิดฝาครับผม ปิดฝา อ่าปิดฝาอ่าโอเคมารอ รอให้เข้าเข้าไปเลยเข้าไปก่อนเข้าไปแล้วใช่ป่ะ เราสามารถกดตามนี้ได้เลยกดอบกดเลยเลยครับอบกดอบข้าวกดเลยกดนับกดเลยนะกด อ่าแค่นี้ครับดังติด ใช้ได้เปิดน้ำมันเดี๋ยวเราเปิดน้ำมันรอ เปิดนะเปิดน้ำมันรอ เดี๋ยวเครื่องจะดึงเอง นะ เดี๋ยวน้ำมันก็ติดเอง
ยังนะ
เดี๋ยวผมทำให้ดูสักสิบนาทีแล้วจะเอาเข้าออกให้ดู
ครับ
อ่า เนี่ยเครื่องวัดความชื้นได้แล้ว อ่ะเอาเงี้ยโอเคได้แล้ว ยี่สิบห้าเพราะว่าเราไม่ปิดฝา ตัวนี้มันไม่ทำงานนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นเช็คลม เราต้องปิดฝาด้วยครับ
อ๋อ
เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยยี่สิบห้า แล้วกดตัวนี้กด reset ครับหนึ่งที
นี่เหรอ
กดอีกทีนึง อ่ะกลับไปเหมือนเดิมแล้วเอาปิดฝาก่อน ไม่เป็นไรนะกดอบใหม่
ลบใหม่
อ่า เห็นไหมเนี่ยความชื้นขึ้นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดหกองศา นะมันขึ้นความชื้นให้เลย
อ่า
เนี่ยเวลามันจะวิ่งขึ้นตัวเลขยี่สิบเจ็ดองศาแล้วตอนนี้วัดความชื้นให้ด้วยดีไหม
ครับครับ
ยี่สิบเจ็ดองศาวัดให้เลยมันจะมีเครื่องวัดความชื้นตัวนี้
อ๋อ
ครับเดี๋ยวเราอบอย่างเดียว
พอขึ้นเหลือเท่าไหร่ครับ
สิบสาม
สาม
ทำงาน auto อัตโนมัติตัวเลขมันอยู่ตรงนี้
สามปุ๊บหยุดเอง
หยุดเอง
อ่าใช้เวลาประมาณ
ก็เขาจะคำนวณเองครับ ถ้าข้าวเจ้าจะ ประหยัดไฟก็อยู่ประมาณหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงก็แห้งละถ้าเป็นข้าวเหนียวเพิ่มไปอีกข้าวเหนียวเปลือกหนา ก็อยู่แปดชั่วโมง เนี่ย มันพอดีแต่มันไฟมันเยอะนะ เห็นไหม
สามสิบ
อุณหภูมิตอนนี้ที่วิ่งอยู่
เอ่อยี่สิบเจ็ด
ที่ความชื้นมันจะไฟจะวิ่งจะวิ่งเห็นไหมไฟจะวิ่งเห็นไหม
ครับครับ
เวลามันจะบอกใช้เวลาสิบเก้าชั่วโมงตอนนี้ ใช้เวลาสิบเก้าชั่วโมงตอนนี้แต่เป็นเป็นตัวเลขที่คร่าวๆเพราะว่า เราเทไม่ถึงขั้นต่ำ เทไม่ถึงขั้นต่ำลมมันความร้อนที่ใส่อ่ะมันเลยออก ถ้าเทขั้นต่ำมันจะอยู่กับข้าวหมด ได้ดูเปลวไฟนะ ตอนนี้เปิดได้แล้วเปิดครับเบาๆ นี่ ดูเปลวไฟอยู่นี่ นะ เดี๋ยวเขาเร่งเขาเอง เดี๋ยวเราไม่ต้องยุ่งแล้วเดี๋ยวเขาเร่งเขาเองหมดเลยทำงานเองหมด
เปิดได้
ไม่ไม่ให้ดูเฉยๆจริงๆต้องปิด
อ่า ครับครับครับ
ไฟเป็นระบบหัวฉีด burner ประหยัด
แค่
ไม่มีควันไม่มีกลิ่น นะไม่ต้องกลัวไม่มีควันไม่มีกลิ่น ยิงไปเลยมันจะประหยัดเชื้อเพลิงอยู่กินชั่วโมงประมาณชั่วโมงละลิตรไม่เกินนี้ อบอบเบอร์หนึ่งหรืออบเบอร์สี่กินน้ำมันเท่ากันนะผมบอกแล้วก่อน ยิ่งอบเยอะยิ่งประหยัดเพราะความร้อนมันไม่ไหน เดี๋ยวจะให้ดูนะผมจะให้วิ่งสุดๆเลยนะประมาณห้าสิบองศา ปิดฝาต้องปิดฝานะไม่ปิดฝาไม่ได้ มันไม่ร้อน อ่าเราดูตรงนี้เอา แค่นี้ครับเติมน้ำมันอย่างเดียวเติมน้ำมันเต็มถัง เราไม่ทำอะไรครับเติมน้ำมันเต็มถังอย่างเดียวมันจะทำงานเองเราก็ดูเวลามันก็จะวิ่งไปแป๊บนึงเราจับเวลาเรา อ๋อเราก็ไปทำงานต่อเนี่ยก็ได้จบ น้ำมันไม่รั่วสี่สี่องศาแล้วอยู่ มันจะขึ้นไปประมาณหกสิบเดี๋ยวผมไม่ดึงให้สุดเลย สุดเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาข้าวออกกันเพราะว่าไงมันอบไปได้แล้วมันข้าม อ่าไปดูข้างหลังครับตัวหลังคือตัวหมุนเวียนข้าวตัวที่สำคัญถ้ามันไม่หมุนเวียนข้าวจะไหม้มันต้องมีการพลิกวนตลอดเวลาเหมือนตากข้าวอ่ะตากเฉยๆไม่ได้ไม่แห้งต้องมีการวนมาดูตัวนี้
เอามาใหม่
นี่ เดี๋ยวตรงนี้ตอนนี้เดี๋ยวให้มันหมุนแป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมเทสเครื่องคือมันยังหมุนไม่เต็มที่มันยังติดสนิมอยู่เดี๋ยวช่วยเอาดันหน่อย มันหมุนได้ไม่เต็มที่ มันยังหมุนอยู่ครับนะ เดี๋ยวรอก่อน มันหมุนตามลูกศร ตอนนี้ที่ผมทำนี้เพราะว่าข้างในมันเป็นสนิม ผมเลยมันทำงานไม่ได้เดี๋ยวเราช่วยออกแป๊บนึง มันก็จะทำงานได้ปกติ ครั้งเดียวตอนเครื่องเปิดเครื่องครั้งแรก อะไรนะมันจะนิ่งแล้วเราก็คอยไปดูว่ามันทำงานแล้วก็หยุดทำงานแล้วก็หยุดนะครับ นี่ทำงานได้แล้วไหมครับผมก็ทำงานได้แต่ว่ายังไม่ลื่นพอ มันยังไม่ลื่นพอ เดี๋ยวพอลื่นแล้วเดี๋ยวเอาเจ้าดีทาแล้ว ได้ ค่อยๆ ยังไม่ลื่นเดี๋ยวเราต้องทำงานตลอดเวลา ยังยังยังติดอยู่ ผมไปรอห้ากระสอบไง มันจะไม่กินกำลังเยอะ ผมจะรอตัวนี้ก่อนจะลื่นเองทำงานเองได้ เดี๋ยวเราเติมข้าวสักห้ากระสอบเดี๋ยวเติมข้าวใส่ไว้มันตักให้เต็มเต็มหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวขอข้าวห้ากระสอบ ผมก็ทำกระสอบ